เคยอยู่นิ่ง
ซนเนี่ย
ไม่เคยอยู่นิ่งเลยจะบอกให้
อือหือ
นอนยังดีดเลย เออ
ไม่อยู่เฉยนะดูเด็ก
เนี่ย
ไม่อยู่เลยไม่
ยุกยัก
ยุกยิกยุกยิก
เคยอยู่เฉยเลย
เด็กคนอื่นเขานอนกันนิ่งนิ่งไม่มียุกยิกเงี้ยไอเนี่ยโคตรซนซนจริง
ดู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 
ชื่ออะไรชื่อซนเออ
อย่า
ซนนี่แหละเออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
วันนี้มันไม่ตะแคงข้างนี้นะ
เริ่มคอมันเริ่มตรงๆนี่ดู
เออ
เมื่อวานมันยังนั่งคอเบี้ยวอยู่
มันไม่งองแงกแล้วอะคอเริ่มแข็ง
ยิ้มยิ้มยิ้มแล้วยิ้มยิ้ม
ยิ้มอะไรมันมองไม่เห็นเล่าอะมันกระดกหัวขึ้นไม่ได้
ก้มต่ำ
พอกระดกปุ๊บมันหงายไปเลย เนี่ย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 สั่นสั่นสั่น
อุ้ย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 
เออ
ยกมือไหว้เหรอฮะ โอ้โอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้ว มันจะเป็นอะไร
อะไร
ง่วงง่วงยัง ขอ
เอานิ้วจะเอานิ้วไปดูดแล้ววะ
อะไรอมมืออีกแล้วอ่ะ
ขอความช่วยเหลือหรือเปล่าเนี่ย
เอานิ้วไปดูดแล้วเนี่ย
เออชอบอมแล้วอ่ะ จะยัดไปเหมือนลูกฝนดูดฝนทั้งทั้งมือ
อย่านะถ้าเกิดเวลามันโมโหอะไรมันเพี้ยงทิ้งไปไปหาซื้อ กว่าจะมามันร้องตายเลยนะไอ้เจเล็กๆให้มันดูดนะมัน เนี่ย เด็กเลี้ยงยากให้มันดูดแล้วมันก็จะเงียบมันก็จะดูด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  สักพักหนึ่งมันเพี้ยงทิ้งทีเนี้ยจะไปซื้อที่ไหนอ่ะตลาดก็ไกล
อ่ะไอตัวดูดด้วยล่ะ
เออไอหัวนมปลอมอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีนี่แล้วหนีบ ติดเสื้อ
ดูดแล้วปากมันเจอ
เอ้ย
ดูดมากปากเจอ
เอ้ย
มันไม่มีอะไรทำไงมันก็เลยดูดบางคนดูดนิ้วเห็นปะเลือดเลย
อืม
เล็บอ่ะ ดูดจนเลือดอ่ะ โอ้
เรียกลงมาดูเลยอ่ะโอดู โอ เอาแล้วอ่ะโอดูอยู่ข้างบน เอ๊ะเอ้ยไม่เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ทำไมทำไมทำไมไหลลงมาทำไมอ่ะ
เอาแล้วเว้ยนั่งนานแล้วเว้ยเอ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 ้
เอ
ยเอ้ยโอ้โหคอโอ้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  เริ่มไม่เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เออ ร้องทำไมอ่ะ
ลงมาดีแล้วเว้ย
ฮะ เฮ้ย
นี่
ยิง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 อ่ะยิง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  อ่ะยิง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 อ่ะ
อ่ะบ่นแล้วบ่นอะไรอ่
บนบนบน
ยิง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 อ่ะจิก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 
ะ
จิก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 
มอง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 กล้องพี่เจ
อ่ะจิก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  มันเห็นแดงๆเลย
เออว่าไง
ฮะว่าไง โอ้โห
ยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานโชว์ก่อนโอ้นี่ยิ้มอะไร
โอ้ โอ้ โอ้ไม่ยิ้มแล้วไม่หวานแล้ว ไม่หวานแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอ
มามามา
เออหมี
จับคว่ำเลย
ความมัน
อ่า
เมื่อกี้จับความมันโวยวาย
อยากร้อง
จับความโวยวายเงยไม่ได้
เออ